พูดตรงๆ ไม่ได้อยากจะลงทุนทำโรงงาน เราไม่กล้าให้คนอื่นผลิต เราต้องผลิตเองเลยอะมันผ่านอะไรมาเยอะมาก จากที่ตอนแรกทำกันอยู่แค่ 3-4 คนเล็กๆ กับอาจารย์ในห้องแลบปัจจุบันเราเติบโตใหญ่เป็นแบบหลัก 10 20 ละ เราก็ยังเป็นองค์กรเล็กๆนะครับ แต่เราทำให้มันใหญ่ขึ้นตามสเกลที่เราสามารถทำได้อะเนาะ จากที่มีแค่ห้องแลบเล็กๆที่เราไปเช่า ตอนนี้ก็มีห้องแลบเป็นของตัวเอง เปิดโรงงานเล็กๆเป็นของตัวเอง <laughs> แต่เราไม่รับ OEM นะจ๊ะ เปิดโรงงานลงทุนหลายล้านเพื่อมาทำของตัวเองอย่างเดียวเลยนะ สินค้าบางตัวเนี่ยพูดตรงๆเลยเราไม่มั่นใจถ้าให้คนอื่นทำให้ เรากลัวโดนสอดไส้กลัวมนต์ดำทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าวงการ OEM อ่ะมันไม่ได้ขาวสะอาดทุกที่นะ คือบางที่ก็ดีครับ เราก็ทำงานร่วมกันมาตลอดใช้ไว้ใจได้ แต่บางที่ก็แบบต่างสเปคดีมากโลละหลายหมื่น แต่เขาใส่จริงหลักพันตรวจสอบยากนะ เพราะสารเคมีเวลาละลายไปแล้วอ่ะมันตรวจสอบยากมากอ่ะถึงคุณจะเอาไปแบบสกัดแล้วยิงในเครื่อง HPLC ในห้องแลบระดับหลายๆล้านอ่ะก็ไม่ได้แปลว่าสารมันจะขึ้นหรือคุณจะมองเห็นเสมอไปสกินแคร์หลาย ๆ ตัวที่มันเป็นเรื่อง sensitive มากๆ เราไม่กล้าคนอื่นผลิตเราต้องผลิตเองเลยอะพูดตรงๆ ไม่ได้อยากจะลงทุนทำโรงงานมันเหนื่อยมากที่ต้องดูแลทั้งสารเคมี lab RD Technical ถ้าเราไม่ทำเองอะเราก็ไม่กล้าให้ใครทำอย่างเช่นกันแดดอะบอกเลย 6 ปีที่แล้วไม่เคยคิดจะออกกันแดดนะ เพราะว่าคุมคุณภาพยากมากกลัวว่าทำออกมาแล้วไม่ดี ทุกคนจะมีปัญหาจนสุดท้ายเนี่ยกัดฟันเปิดโรงงานเองเพื่อทำกันแดดตัวแรกของแบรนด์เธอคิดดูแล้วกันว่ามันมาไกลมากขนาดไหน ขอให้มั่นใจว่าสินค้าทุกตัวของเราออกไปอะมีคุณภาพเสมอ ถ้าเราพูดว่าเราทดสอบแล้วเราทดสอบใน third party จริงๆ ไม่ใช่ว่าเอามานั่งทากันภายในอาสาสมัครแล้วก็มโนเขียนเข้ามาเรามี report ตรวจสอบได้จาก third party ที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรา เรายังคงจุดนี้ไว้ให้เพราะอยากให้ทุกคนสบายใจว่า HERBITAGE เนี่ยมีคุณภาพและปลอดภัยและมีงานวิจัยรับรองที่สุดทุกตัว